ครับในวันนี้ทางสภาผู้ส่งออกสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยนะครับก็ได้มีการจัดงานเสวนาขึ้น โดยได้เชิญทางด้านหม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธรเทวกุลรองนายกรัฐมนตรีมาเป็นองค์ปาฐกในวันนี้นะครับซึ่งท่านก็ยอมรับว่าช่วงไตรมาสแรกการส่งออกอาจจะติดลบได้ร้อยละสี่และทั้งปีมองว่าการส่งออกจะขยายตัวได้ที่ประมาณร้อยละศูนย์ถึงหนึ่งครับ โดยหม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธรเทวกุลรองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจได้กล่าวปาฐกถาพิเศษในหัวข้อขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยภายใต้กระแสเศรษฐกิจโลกว่าขณะนี้เศรษฐกิจโลกยังไม่ฟื้นตัวโดยเฉพาะสหภาพยุโรปที่ยังคงมีอัตราว่างงานอยู่ในระดับสูงขณะที่เศรษฐกิจสหรัฐยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่และการปรับขึ้นค่าแรงของรัฐบาลชุดที่ผ่านมาส่งผลกระทบต่อการส่งออกของไทยและได้รับผลกระทบทำให้ขีดความสามารถในการแข่งขันลดลงโดยในเดือนมกราคมติดลบไปร้อยละ สามจุดเจ็ด เดือนกุมภาพันธ์ติดลบร้อยละ หกจุดหนึ่ง และเดือนมีนาคมมีแนวโน้มที่จะติดลบทำให้รวมสามเดือนแรกของการส่งออกไทยอาจติดลบได้ร้อยละสี่ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับต่ำมากเมื่อเปรียบเทียบกับช่วงวิกฤตเศรษฐกิจที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามราคาน้ำมันที่ลดลงนะครับจะช่วยกระตุ้นการใช้จ่ายของผู้บริโภคภายในประเทศสะท้อนได้จากภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ แวต ในสามเดือนแรกที่ยังคงขยายตัวได้ดีกว่าร้อยละ เก้าจุดเจ็ดห้า ขณะที่การใช้จ่ายภาครัฐในช่วงหกเดือนแรกของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ยังคงขยายตัวได้ร้อยละ ห้าสิบเอ็ด ซึ่งมากกว่าช่วงเดียวกันของปีก่อนและจะเป็นตัวช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจหลังภาคการส่งออกชะลอตัวลงดังนั้นจึงมั่นใจว่าเศรษฐกิจไทยในปีนี้จะไม่ต่ำกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันขณะที่ภาคการส่งออกจะขยายตัวได้ที่ร้อยละ ศูนย์ถึงหนึ่ง แต่ทั้งนี้ต้องยอมรับว่าเป็นห่วงภาคการส่งออกในระยะยาวดังนั้นรัฐบาลจึงได้ปรับยุทธศาสตร์แนวทางการส่งเสริมการลงทุนของคณะกรรมการการส่งเสริมการลงทุนหรือ บี โอ ไอ ครั้งใหญ่เพื่อให้สอดคล้องกับการเติบโตของอุตสาหกรรมในประเทศต่อไปในอนาคต
เศรษฐกิจเรา ที่ชะลอ เพราะเราโดนเรื่อง ส่งออกนะฮะ ก็ไม่เคยเจอที่โดนหนักขนาดนี้นะ โดนหนักขนาดนี้ที่เดือนแรกลบ สามจุดเจ็ด เดือนสองลบ ห้าจุดหนึ่ง เอ้ย หกจุดหนึ่ง เนี่ย แล้วเดือนที่สามเห็นว่าคงจะลบอีกบ้างนะฮะ แต่นี่ยังโชคดี โชคดีที่การใช้เงินภาคเอกชน ซึ่งเห็นได้จากตัวเลข วี เอ ที ชัดเจนนะฮะ วี เอ ที ถามตัวเลขกระทรวงคลังได้ สามเดือนแรกเนี่ย นับจากที่จับจ่ายใช้สอยในประเทศจริงๆเลยเนี่ย วี เอ ที เพิ่มขึ้น เก้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่จะมาชดเชยกับการลดส่งออกได้ อันนี้เป็น เป็น เป็นความโชคดีที่ ที่เรามีตัวนี้นะฮะ
ครับนอกจากนี้ท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับยังยืนยันว่าเศรษฐกิจไทยได้ผ่านพ้นจุดต่ำสุดไปแล้วในช่วงไตรมาสแรกของปีที่ผ่านมาปรีชากิจน้อยถ่ายภาพรุ่งโรจน์ชัยอ่อนน้อมทีมข่าว เอ็น เอ็น รายงานจากโรงแรมแกรนด์ไฮแอทเอราวัณครับ